พามาดูคลิปนี้จะพามาที่บางบ่อนะครับณร้านอาหารป้อม T ซีฟู๊ดนะครับซึ่งบรรยากาศดีมากนะครับผมก็เลยพาเพื่อนๆมาดูกันนะครับจริงๆเป็นร้านอาหารน่าจะพามาชิมใช่ไหมครับไม่ไม่ไม่ผมจะพามาดูครับเน้นคอนเซปต์พามาดูเอาเอาให้ดูบรรยากาศกันก่อนสักเล็กน้อยครับ ครับผมสมัยนี้ไปไหนมาไหนก็ง่ายนะครับก็เปิด Google Map เลยครับแล้วก็ search คำว่าป้อมแล้วก็ขีดนะครับแล้วก็ T Seafood นะครับจะเห็นป้อม T Seafood นะครับคลิกเข้ามาเลยแล้วจะดู location นะครับก็ไปไหนก็สะดวกสบายยิ่งขึ้นครับผมเนี่ยครับร้านอาหารติดคลองโหมด้วยนะครับซึ่งโอ้ผมชอบมากบรรยากาศริมน้ำไม่รู้ว่าชาติก่อนเป็นพี่คล้าวแห่งคลองแสนแสบหรือเปล่าเนี่ยเอาละครับพอเข้ามาในร้านนะครับก็จะมีอยู่หลายโซนนะครับโซน indoor กึ่ง indoor บ้างแต่ก็ผมตรงมานี่เลยครับตรงริมน้ำนะครับเพราะว่าชอบบรรยากาศที่มันมีเรือแล้วก็มีชีวิตวิถีผู้คนริมน้ำนะครับผมก็มาส่องดูสักพักหนึ่งนะครับก่อนที่จะไปสั่งอาหารเอาเป็นว่าดูบรรยากาศไปก่อนนะครับที่จะไปดูเมนูอาหาร
จะมีประโยชน์อะไร
เอาละครับเรามาดูเมนูกันต่อเลยดีกว่าโอ้โหดูลายตาเต็มไปหมดผมก็ไม่สันทัดอาหารทะเลสักเท่าไหร่นะครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูจานเด็ดที่เขาแนะนำเลยแล้วกันครับก็จะมีปูทะเลผัดผงกระพงน้ำปลาห่อจอทอดมันกุ้งกุ้งนิ่มซอสมะขามหอยเชลล์ย่างเนยแมงดาเผาแชบ๊วยอบเกลือมะลายเผาเยอะแยะมากมายแต่ท้ายสุดนะครับผมสั่งอะไรคอยดู ปลาลิ้นหมาทอดราดน้ำปลาอือหือ จริงๆไม่ไม่เคยกินก็เลยลองสั่งมาดูว่ามันลิ้นหมายังไงวะมันจะเหมือนลิ้นเราหรือเปล่า นี่ไงครับปลาลิ้นหมาก็เหมือนปลาปกตินะครับแล้วนอกนั้นก็สั่งอย่างอื่นมาด้วยนะครับนี่ก็ห่อจอทอดมันกุ้งนะครับแล้วก็มีแกงส้มอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็โอ้โหหลากหลายเมนูพวกพี่ๆเขาสั่งทั้งนั้นผมก็จำชื่อเมนูไม่ได้ก็อย่างว่าครับพามาดูกันจริงๆครับแล้วก็ดูกันไปแล้วกันนะครับว่าภาพมันดูน่ากินหรือเปล่า และขาดไม่ได้สำหรับผมนะครับก็ต้องเป็นส้มตำนะครับนี่เป็นส้มตำน่าจะเป็นส้มตำปูม้านะครับเนี่ยก็ถือว่ารสชาติกลางๆนะครับไม่เผ็ดมากน่าจะเหมาะสำหรับคนไทยภาคกลางนะครับแต่ผมคนอีสานขนาดแท้น่าจะต้องแซ่บกว่านี้หน่อย เอาละครับกินส้มตำยังไม่หนำใจนะครับ ต้องบอกว่าผมคอส้มตำขนาดแท้ก็เลยต้องสั่งมาอีกชามหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นส้มตำทะเลนะครับ ก็ต้องขอบอกว่ารสชาติของส้มตำไม่ได้แซ่บเหมือนร้านอาหารอีสานเพียวๆนะครับ เพราะว่านี่เป็นร้านอาหารทะเล รสชาติก็จะออกเป็นกลางๆกินได้ทุกภาคนั่นเองครับ อ๋อผมลืมให้ดูอีกหนึ่งเมนูนะครับ คือสั่งมาตั้งแต่ตอนแรกเลย นั่นก็คือแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวนะครับ ผมก็เพิ่งเคยกินนี่แหละครับ เดี๋ยวจะตักให้ดูนะครับว่าไข่ปลาเรียวเซียวนี่มันเป็นยังไง เนี่ยนะครับ โอ้โหไข่ใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย
ไม่รู้ อ๋อมันไข่โคตรใหญ่ หรือมันอย่างนี้อยู่แล้วเราไม่เคยกินจริง
เอาละครับพามาดูก็พามาดูกันจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะขอปิดท้ายด้วยบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติก่อนจบนะครับ แต่เฮ้ยนั่นอะไรวะ โอ้โหแม่เจ้าขนลุกขนพองใช่งูไหมนั่นอุ้ยเพิ่งมาเห็นตอนตัดคลิปนี่แหละครับผู้ยธรรมชาติจริงๆเลย